สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ้าวพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้นะครับหลายท่านอยากให้ขวัญใจชาวทุ่งนำเสนอเกี่ยวกับ การพรวนดินว่าท่านมีประโยชน์มีโทษข้อดีข้อเสียจังใดว่าท่านเฮาจะพรวนดินในช่วงใดถึงเวลาพรวนดินช่วงใด เหมาะแบบใดหรือบ่เหมาะแบบใดนะครับพี่น้องนะครับจริงๆเกี่ยวกับการพรวนดินนะครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอมาเมื่อ 2-3 ปีก่อนนั่นแหละนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่รู้จำไม่ได้ละปานนั่นแล้ว <laughs> นะครับเอาเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกพี่น้องนะครับเกี่ยวกับการพรวนดินนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์หรือเวลาใดจึงเหมาะที่จะพรวนตอนใดนะครับพี่น้อง การพรวนดินหมายถึง การเอาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ซักลงไปในดินเพื่อ ทำให้ดิน มีลักษณะร่วนซุยนะครับพี่น้องง่ายต่อการเพาะปลูกง่ายต่อการจัดการนะครับ <coughs> การพรวนดินจะมีอยู่ ประมาณ2ช่วงนะครับพี่น้องช่วงแรกก็คือพรวนในขณะที่ยังบ่ทันปลูกหยังซึ่งบ้านเฮาเอิ้นว่าการไถ การคาดนั่นแหละนะครับพี่น้องโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ เปิดหน้าดินขึ้นมามีการพลิก เอาข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนเอาข้างบนลงไปไว้ข้างล่างนะครับพี่น้อง นะครับนี่เอิ้นว่าการพรวนดินระยะแรกก็คือการไถการคาดธรรมดานี่แหละครับ ระยะที่2ก็คือช่วงที่2ก็คือการพรวนเมื่อปลูกพืชไปแล้วได้ในระยะหนึ่ง ระยะใดล่ะ นะครับ เมื่อปลูกพืชไปแล้วพี่น้องหดน้ำหดในตามปกติ เริ่มมาสังเกตเห็นว่าหนึ่ง เมื่อจะถึงเวลาพรวนแล้วว่าต่อหนึ่ง เวลาหดน้ำลงไปแล้วแทนที่มันจะซึมลงมันบ่ซึมมันจวดไปทางอื่นเบิด แปลนเอิดเติด บ่ซึมลงดิน แล้วก็ต้นไม้มีอาการแคะแกนบ่อยากไงนะครับนั่นแสดงว่าดินแน่นแล้วว่าเถาะหดน้ำน้ำก็บ่ลงแล้วปุ๋ยก็บ่อยู่แล้วนะครับพี่น้องหดก็มีแต่ไหลนี้ไหลนี้แล้วนะครับนี่ก็ถึงเวลาพรวนดินนะครับ สังเกตที่สองก็คือ มีวัชพืชขึ้นคุมพืชหลัก ปลูกผักแล้วนะบัดนี้จักหญ้าจักอิหยังขึ้นเต็มอยู่เนี่ยก็สมควรแล้วที่จะพรวน การพรวนก็คือการถอนหญ้าการเอาหุ่นนะพี่น้องนะครับเคยได้ยินเอาหุ่นมันเอาหุ่นเข่าเอาหุ่นยางยางน้อยยางง่ายก็ว่าไปนะครับ การเอาหุ่นเนี่ยอาจจะมีอยู่ หนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็สุดแต่ว่า ชนิดของพืชนั่นๆนะครับพี่น้องถ้าเป็นพืชที่มีอายุข้ามปีนะครับก็อาจจะมีการเอาหุ่นสองครั้งหรือสามครั้งนะครับถ้าเป็นพืชที่ มีอายุปีเดียวก็อาจจะเอาหุ่นครั้งเดียวนะครับ หรือมีอายุบ่กี่เดือนก็ได้เก็บได้ตัดแล้วสิก็อาจจะเอาหุ่นเท่าเดียวนะครับพี่น้องการเอาหุ่นก็คือการพรวนดินชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อเขาไปลกหญ้าขึ้นนะครับดินบริเวณนั้นก็จะได้รับการพลิกขึ้นมานะครับพี่น้องนะครับเรียกว่าการทำรุ่นหรือการพรวนดินนั่นเองบ่เนี่ย และการพรวนดินมีประโยชน์บ่นะครับ ประโยชน์หลักๆของการพรวนดินก็คือเฮ็ดให้น้ำให้อากาศซึมลงดินได้ดีนะครับ รากพืชได้รับน้ำได้รับอากาศดินเก็บความชื้นนะครับพี่น้องเก็บความชื้นเก็บน้ำได้นะครับ ลดการ ชะล้างหน้าดินนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าหลังจากเฮาพลิกเฮาพรวนไป อาจจะมีก้อนใหญ่แน่น้อยแน่นะครับจะไปกีดกันน้ำเวลาเฮาหดน้ำมันก็จะซึมลง แทนที่มันจะไหลผ่านไปเลยนะครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการพรวนดินนะครับ อันที่3ก็ได้กำจัดวัชพืชไปในตัวนะครับ เฮ็ดให้แปลงสะอาดบ่มีเป็นแหล่งหลบซ่อนของแมลงศัตรูพืชหรือเชื้อโรคนะครับพี่น้อง พืชจะเริ่มเติบโตได้เร็วนะได้กินปุ๋ยเต็มที่บ่มีผู้ญาติว่าเถอะนะครับ นี่คือข้อดีของการพรวนดินเนาะนะครับ ส่วนข้อเสียของการพรวนดินเนี่ยบ่เนี่ยก็มีคือกันเด้พี่น้องผู้บางคนก็พรวนดูขนาดน้อยผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันขุดมันพรวนเนี่ยเดี๋ยวมันก็งามดอกมันเกินไปแล้วก็บ่ดีในการพรวนดินบ่ได้แม่นว่าสิเป็นข้อดีเสมอไปพี่น้องย่อมมีข้อเสีย อ่ะเว้าพรวนในระยะแรกพรวนที่บ่ทันปลูกหยังนี่หรือการไถการคาดเนี่ยนะครับพี่น้อง ข้อเสียก็คือ ทำให้เกิดชั้นดินดาน อย่างเช่น พี่น้องเคยไถในระดับ10เส้นกับ10เส้นอยู่ตลอดปีตลอดชาติปีใดมาก็ไถเลิกซ้ำเก่านี่ละ ปีใดมาก็ไถเลิกซ้ำเก่าละไอ้กาย10เส้นลงไปนั่น ก็จะเป็นนาดินที่แน่นแข็งกลายเป็นสั้นดินดานขึ้นโดยอัตโนมัติเนื่องจาก การกดทับของเครื่องจักรแทรกเตอร์บักไงหล่อห้าวอย่างนี้บดตึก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 ไป นะครับพี่น้อง กิ่งไปซื่อๆบ่พอสั่นไปพอบางขั้นเก่าหลายสั่นยกเกกยกเกกยอกลงไปอีกฮ้อนลงไปอีกก็ยิ่งจะเฮ็ดให้ดินบริ ใต้ การไถลงไปแน่นทึบไปอีกนะครับกลายเป็นชั้นดินดานซึ่งจะจัดการยากในเวลาต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ต่อมานะครับการพรวนดินบ่อยๆทำให้เกิดการสูญเสียธาตุอาหารเสียอยู่บ่ ไหวโดยเฉพาะปุ๋ยที่ไปเร็วเช่นไนโตรเจน นะครับพรวนพลิกไปพลิกมาเนี่ย ถือ น้ำถือแสงเนี่ยก็เปิดอาลาดก็มีนะครับพี่น้องนะครับ การพรวนดินนะครับพี่น้องทำให้ดินทำให้เกิดการสูญเสียหน้าดินได้นะครับนอกจากจะทึบแล้วยังเฮ็ดให้บางได้ประโยชน์ของเขาบอกว่ารักษาหน้าดินเนี่ยพรวนแล้วกันหดน้ำซึมลงแต่ว่าการพรวนดินที่เฮ็ดให้เกิดการสร้างหน้าดินก็คือ บางคนพรวนมุนโพดนะครับพรวนมุนเวลาหดน้ำเนี่ยไปน้ำน้ำเบิดสินะครับพี่น้องนะครับ ไปน้ำน้ำฝนตกมาสะนี้จังซี่นะครับพี่น้อง ต่อมากับการพรวนดินทำให้เกิดดินแน่นทึบมากกว่าเดิม มันสิแน่นทึบจะได้พรวนอยู่ไม่ใช่ว่าเว้าจะเงืดไรทเวนะ <laughs> นะครับ การพรวนดินนะครับ การพรวนนี่ปกตินะฮะจะพรวนมันจะมีลักษณะเป็นก้อนน้อยก้อนใหญ่สลับกันไปสิแต่บางคนเนี่ยสับเอาจนมุ่นเอเล่จนเป็นผงนะครับพี่น้อง เมื่อมีการหดน้ำนะครับ มันก็จะแจบลงก็คือเมื่อดินมีเนื้อละเอียดมากขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้องการเลี้ยงตัวของเม็ดดินนะครับ จะเลี้ยงกันเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแง่กันเขาแง่เขา ซ่องน้อยซ่องใหญ่บ่ว่าแทรกเข้าได้เบิดเลยนะครับจะเฮ็ดให้ดินนั่นแน่นทึบมากขึ้นกว่าเดิมเอาพี่น้องสังเกตดินทรายนะครับ โดยเฉพาะทรายแป้งหรือดินทรายขาวทรายผงนี่นะครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นไถนะเพิ่นเฮ็ดนาเนี่ยนะครับทาหน้าดินทรายเนี่ยเพิ่นจะบ่ขาดเนี่ยไถค้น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 ปีนขึ้นมาก้อนโคโลเคเลเนี่ยฟ้าวดำเลย บ่ซ้ำมาสิแกนถ้าหากไถขึ้นมาแล้วไปคาดซ้ำเข้าไปเด็กแห้งแกนแห้งแจบเข้าไปอีก นะครับนั่นคือ พรวนดินดูเท่าใดแห้งเฮ็ดให้ดินแน่นดินทึบนะครับพี่น้องนะครับ อันต่อมาการพรวนดินบ่อยๆ ทำให้ดินเป็นกรดได้นะครับมันเป็นยังไงสิเป็นกรดเด้นะคือนั่นก็คือเมื่อดินมันเก็บความชื้นไว้หลายๆเกิดจากการพรวนน้ำไปใช้และซึมลงหันเบิดเนี่ยครับเมื่อความชื้นสูง บรรดาเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับทั้งดีทั้งร้ายทั้งบ่ดีบ่ร้ายนั่นแหละจะเริ่มเติบโตเต็มที่ได้เพราะว่า ความชื้นเหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสมสภาพแวดล้อมเหมาะสมเนี่ยนะครับ เมื่อจุลินทรีย์จะเริ่มเติบโตเต็มที่นะครับจะมีการขุดย่อยสลายมีการยังต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเฮ็ดให้เกิดดินกรดเนื่องจากว่ามีการสร้างกรดขึ้นมาโดยเฉพาะกลุ่มที่สร้างกรดนะครับพี่น้อง นะครับกลุ่มที่สร้างกรดนะครับ ก็เฮ็ดให้ดินเป็นกรดได้นะครับพรวนดูๆนะครับพี่น้อง ต่อมานะครับการพรวนดินบ่อยๆนะครับจะทำให้ <coughs> นอกจากจุลินทรีย์แล้ว น้ำฝนนะครับที่ตกลงมานะครับซึ่งมาทำปฏิกิริยากับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะทำให้เกิดกรดขึ้นกันเนี่ยเอิ้นว่ากรดคาร์บอลิกนะครับพี่น้อง นะครับข้อเสียของการพรวนดิน การพรวนดินอันต่อมาก็คือ ทำให้อินทรีย์วัตถุในดินหมดเร็วขึ้นมันเป็นหยังเต้ ก็เมื่อมีความชื้นสูงนะครับบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆจะเริ่มเติบโตดี นะครับจุลินทรีย์มีปริมาณหลายขึ้นเมื่อจุลินทรีย์หลายขึ้นการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดินก็เร็วขึ้นแล้วสบายเนี่ยปุ๋ยหมักก็เบิดเร็วเร็วเดี๋ยวกันนะพรวนดินดูนะครับเป็นเฮ็ดให้อินทรีย์วัตถุในดินเบิดเร็วนะครับพี่น้องนะครับอินทรีย์วัตถุในดินเบิดเร็วต้องเติมอยู่เรื่อยนะครับการพรวนดินนะครับต่อมานะครับถ้าหากการพรวนที่ไม่ถูกวิธีนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อพืชบัดนี้เหงานะเพราะว่าปกติมันก็จะเหงาอยู่แล้วล่ะนะครับสังเกตว่าเมื่อเฮาถอนหญ้าออกจากแปลงผักแปลงหยังนี่แรกๆนี่จะเห็นว่าผักเฮาจะเหี่ยว ไปเอาหุ่นมันก็หลังจากเสียหญ้าหุ่นมันละมันก็จะเหี่ยว เนื่องจากว่ารากของเขาถือกระทบกระเทือนนะครับพี่น้องกระทบกระเทือนแล้วมีปัญหาในการดูดน้ำดูดอาหารนะครับ ฉะนั้นจึงมีการแนะนำจากนักวิชาการว่าหลังจากพรวนดินหรือทำรุ่นหรือเอาหุ่นเรียบร้อยแล้ว ควรจะฉีดพ่นด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำทางใบเสริมเพื่อ ทดแทนการบกพร่องของฮากว่าซะ ให้กินทางใบแทนซะในระยะหนึ่งนะครับพี่น้อง จนกระทั่งพืชตั้งโตได้ เฮาก็จั่งมาใส่ปุ๋ยทางดินตามปกตินะครับพี่น้อง นี่คือข้อดีข้อเสียของการพรวนดินนะครับพี่น้อง บ่แม่นเอะอะพรวน เอะอะพรวนเนี่ยต้องเบิ่งซะก่อนว่าสมควรจะพรวนตอนใดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าดินยังปกติอยู่นะครับ การหดน้ำหดในยังปกติอยู่ ก็บ่ต้องพรวนนะครับพี่น้อง ก็บ่ต้องพรวน ปล่อยไปจั่งซั้นแหละครับพี่น้อง ถ้ามีวัชพืชขึ้นมา เฮาก็ทำการถอนๆ ก็ถือว่าเป็นการพรวนไปในตัวแล้ว บ่ถึงกับต้องสัก ต้องไง่ ต้องขุด ต้องหยังนะครับพี่น้องนะครับ เว้นเสียแต่ว่าจะบ่ไหวอีหลีนะครับ แก่นปานหัวผีหลอก <laughs> หดน้ำไปไหลจวดนี้ แต่นี่ก็พรวนเนี่ย แต่ก็ต้องพรวนด้วยความระมัดระวัง บ่แม่นไง่เอาไง่เอาเนาะ เพราะว่าพืชหลักที่เฮาปลูกอยู่นะครับ จะได้รับผลกระทบนะ บางคนพรวนจนตายก็มีเด้ <laughs> พรวนดูต่อดูแล้วตายซ้ำนะครับ อ่ะ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ การพรวนดินนะครับ ก่อนปลูกและหลังปลูกนะครับพี่น้อง ประโยชน์และก็โทษ ข้อดีข้อเสียเป็นจั่งใด เอ้า คร่าวๆเนาะแม่ใหญ่เนาะนะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกว่าหิวกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาจิบกาแฟจักหน่อย จั่งมาสวนเฮาอีกนะครับ <coughs> คลิปนี้พ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ หลังจากเบิ่งจบแล้วก็มาเข้าท่าเว้ยหมอนี่ว่าซั่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับผู้ทำคลิปนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ จะได้มีกำลังใจ เฮิบๆ โอ้ คนเบิ่งดีเว้ย เฮ็ดกันหน้าว่าซั่น มาย่องมาแยงบ่ไปหน้ามาหลังก็โยข้านคือกันเด้ <laughs> นะครับ เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ